วันนี้ก็ได้ฤกษ์นะคะ มารีวิวสินค้าตัวใหม่ของ nuskin นะคะ เดือนนี้เขาดังมากๆเลยนะคะ ก็คือเจ้าตัว ageLOC Me รู้สึกดีมากๆเลย โดยเฉพาะเรื่องริ้วรอย รูขุมขนนะคะ แล้วก็เรื่องความกระชับความ firm ของใบหน้านะคะ เลยอยากจะมารีวิวให้กับลูกค้าหลายๆคนรู้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ รู้จักเจ้าตัว ageLOC Me กันนะคะ ก็มารู้จักดีกว่านะคะ พอซื้อมาเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้นะ เป็นกล่องแบบนี้ นะคะ ในกล่องเนี่ยจะมีคู่มือนะคะให้ใช้นะคะ สองเล่มนี้อ่านง่ายแล้วก็เข้าใจง่ายมากๆเลย สะดวกมากๆนะคะ ไม่ เอ่อ เขาเรียกว่าไม่ค่อยรู้เทคโนโลยียังอย่างหญิงยังใช้ได้เลยนะคะ ก็ในคู่มือเนี่ยก็จะบอกเลยค่ะว่าประกอบยังไงอะไรบ้างนะคะ อ่านได้ดูได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าเครื่องตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีฐานอยู่ด้านล่างนะคะ ที่ใส่ สอง เอ สี่ก้อนนะคะ พกพาไปไหนก็ได้ไม่ต้องชาร์จนะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเครื่องข้างในเป็นยังไงนะคะ แล้วครีมมันอยู่ตรงไหน ก็อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ใส่อยู่ตรงนี้นะคะ เขาจะมีสีบอกเลยว่าสีตัว day ตัว night แล้วก็ตัวเซรั่มนะคะ ข้างในเป็นยังไง ตัว day ตัว night เป็นยังไงนะคะ ตัว day ตัว night ก็จะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ นี่ตัว day นะคะ แล้วก็ตัว night นะคะ ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวเซรั่มก็จะเป็นแพ็คเล็กๆแบบนี้สามอัน นี่แบบนี้นะคะ นะคะ ทีนี้ประกอบยังไงมาดูเลยนะคะ แบบสนุกมากนะคะในการประกอบนะคะ ก็คือเราก็ใส่ตัว night ลงไปนะคะ หรือว่าตัว day ก่อนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะใส่ลงไปในล็อกแบบนี้นะคะแล้วก็กดนะคะดังแกลกเลยนะคะทีนี้เจ้าตัวเซรั่มนะคะมันมีสามอันแล้วก็ต้องมีตัวแพ็คนะคะว่าเราจะแพ็คยังไงระหว่างที่แพ็คไปก็จะคุยให้ฟังว่าใช้แล้วรู้สึกไงบ้างต้องบอกว่าเป็นคนแพ้ง่ายนะใช้แล้วรู้สึกดีมากๆเลยไม่แพ้ง่ายแล้วก็ระหว่างวันเนี่ยหน้าไม่มันนะแล้วก็รอยสิวหายนะคะดีขึ้นแล้วก็ลองลองแก้มใต้ตาก็ดีขึ้นหน้าแบบ firm ขึ้นขาวขึ้นนะคะชอบนะคะทีนี้พอเราแพ็คเสร็จนะคะเราก็จะใส่ตัวที่เสียบด้านล่างนะคะเพื่อเป็นแกนสวมลงไปนะคะ นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็มันจะเข้าไปแบบนี้นะคะแล้วก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะแล้วก็สวมลงไปในเครื่องเลย นะคะก็ดัง นี่นะคะทีนี้ถ้าจะถอดทำไงก็แค่กดด้านข้างนะคะมันก็จะออกมานะคะง่ายๆแบบนี้นะคะตัวครีมตัวนี้นะคะจะสังเกตว่ามีตัวเลขมีสูตรอยู่นะคะตัวนี้จะเป็นครีมพื้นฐานเวลาซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะได้ใช้ตัวครีมตัวนี้เนี่ย สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะช่วง สิบห้า วันแรกเนี่ยพอเราใช้เสร็จปุ๊บนะคะเราต้องทำอะไรบ้างนะคะมาดูกันนะคะก็จะมีขั้นตอนบอกง่ายๆเลยนะคะว่าต้องต้องโชว์ภาพนิดนึงเพราะว่าโทรศัพท์ไม่มีนะคะพอเราใช้นะคะตัวสูตรพื้นฐานขั้นตอนแรกเสร็จสิบห้าวันแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะสามารถนะคะเซตตัวครีมบำรุงตัวเซตต่อไปในวันที่ สิบห้า ได้เลยนะคะโดยใช้แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android ต่างๆก็ใช้ได้นะคะเพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ageLOC Me เข้ามานะคะแล้วก็เซตเพียง ห้า นาทีนะคะตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับผิวเรานะคะเราก็จะได้ครีมที่เหมาะสมกับผิวเราออกมาที่ใช้ในเดือนถัดไปนะคะเอามาเปลี่ยนเซตถัดไปได้เลยแต่นะคะเวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เราก็จะมีขั้นตอนง่ายๆในหนังสือคู่มือให้อ่านนะคะไม่ต้องกังวลใช้งานง่ายค่ะแล้วก็ตัวเซตตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวเครื่องตัวนี้ รางวัลเขาเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกแบบ innovation การดูแล beauty นะคะเรื่องของความสวยงามต่างๆนะคะได้รับรางวัลแล้วก็ได้รับการยอมรับนะคะจากทั่วโลกเลยนะคะไม่ใช่เล่นๆนะคะเทคโนโลยีตัวที่อยู่ในครีมก็คือเทคโนโลยี ageLOC คือการย้อนวัยระดับยีนนะคะแต่ทีนี้เนี่ยทำไมจะต้องเป็นตัว ageLOC Me ต้องบอกง่ายๆเลยนะว่าอย่างที่บอกคือตัวนี้เฉพาะเราใช่ไหมเหมาะสมเฉพาะเรากว่าเราจะตามหาครีมที่เหมาะกับเราได้เนี่ยก็ยากละนะคะแต่ตัวนี้ผลิตครีมเฉพาะเราเลยไม่ว่าเราจะใส่น้ำหอมหรือเราจะใส่กันแดดมากน้อยแค่ไหนสามารถตอบในแอปพลิเคชันนะคะได้เลยแล้วก็ออกมาเป็นครีมเฉพาะเราได้เลยนะคะแล้วเนื้อครีมเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์นะเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีที่ทำให้ซึมสู่ผิวได้ดีนะคะกว่าเซรั่มปกติถึงสามเท่าเดี๋ยวหญิงจะกดให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ ก็รีวิวช่วงกลางวันนะคะเราอยากได้ครีมกลางวันเราก็จะคลิกเลยนะคะแล้วก็สอดมือเข้าไปในเครื่อง นะคะ ครีมก็จะออกมาแบบนี้ค่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะเขาบอกตัวเซรั่มเนี่ยมีเทคโนโลยีนะคะ micro layering นะคะที่ช่วยทำให้เนี่ยครีมเนี่ยซึมสู่ผิวเราดีกว่าปกตินะคะ ถึงสามเท่านะดีกว่าเซรั่มนะคะที่เราใช้อย่างอื่นน่ะดีกว่าปกติถึงสามเท่าเลยนะคะแล้วก็จะได้เรื่องของการย้อนวัยด้วยนะคะนอกเหนือจากการบำรุงแล้วนะคะทีนี้ก็จะเป็นครีมต่อไป อย่างนี้เลย อันนี้มีกันแดดอะไรให้พร้อมแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวครีมที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าครีมบำรุงนะคะ เมื่อกี้เซรั่มแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ลองมาทาดูนะคะ ว่าเป็นยังไง ตัวครีมที่ออกมาเนี่ยจะเหมาะสมนะคะ กับการใช้แต่ละครั้งนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยนะ ว่าจะมากจะน้อยหรือว่าจะเอามือล้วงเข้าไปในกระปุกปุกหรือว่าจะกดเซรั่มนะคะ ที่มันจะแบบว่ามากเกินไปน้อยเกินไปหรือเปล่า เห็นไหมคะ แบบซึมสู่ผิวเร็วมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใครนะคะที่สนใจอยากจะมีเครื่องตัวนี้ไว้ครอบครองนะคะ ก็ติดต่อมาทางหญิงได้เลยนะคะ ยังมีเหลืออยู่นะ ยังขายอยู่นะ แต่ว่าก็อาจจะหมดเร็วๆนี้นะคะ แต่ว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยแล้วนะคะ หรือว่าเรามีผิวหน้าที่ดีแล้วเนี่ย ถ้าเราอยากขยายตลาดเรามองเห็นแนวทางนะคะ ที่มันเป็นนวัตกรรมที่ไร้คู่แข่งมากๆเลย เพราะว่าสมัยนี้คงยังไม่มีใครผลิตเครื่องผลิตครีมเนาะ เพราะว่านวัตกรรมตัวนี้ระดับโลกนะคะก็ดังมากๆนะคะ ใครเห็นโอกาสนะคะ ก็เข้ามาร่วมทีมกันนะคะ แล้วก็หญิงเนี่ยมีระบบนะคะ แล้วก็มีเครื่องมือมากมายที่จะให้ทุกคนได้ใช้เริ่มต้นธุรกิจได้ง่ายนะคะ แล้วก็มารวมกันเป็น Success Star Family นะคะ เราเจอกันในคลิปรีวิวหน้าค่ะ บ๊ายบาย